วิธีลงคอมของผมเนี่ย ตัวแรกที่ผมจะลงนะครับ ก็คือจะเป็นลง Windows Terminal นะครับ ซึ่งเพิ่งออกมานะครับ ก็ความจริงก็ยังไม่ได้ทดลองใช้มาก แต่ก็รู้สึกว่าใช้แล้วสบายมือกว่าตัวพวก PowerShell อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ เปิดด้วย Microsoft Store นะครับ ตัว Windows Terminal นะครับ มันทำมาก็เท่าที่ใช้เนี่ย คือผมเป็น Mac user นะครับ ผมชอบใช้ Mac อันนี้ผมลองใช้ดูแล้วมันก็โอเคนะฮะ ไม่ล็อกอินได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ ปิดไป นี่ กดปิดปุ๊บมันจะลงได้เลยนะครับ ระหว่างที่ลง Windows Terminal นะครับ ก็ไป search นะครับ วิธีการลง Node นะฮะ ถ้าลง Node ใน Windows เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะลงแบบใช้ exe ลงนะครับ มันจะดาวน์โหลด Node ตรงนี้เลย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะกำหนดเวอร์ชันอะไรของเราไว้ให้นะครับของเขาไว้ให้นะครับ ถ้าเราอยากมี Node หลายเวอร์ชันในเครื่องเราเนี่ย มันจะลำบากหน่อยนะครับ วิธีที่ผมจะลงก็คือผมจะลงด้วย nvm นะครับ ใช้ Windows นะครับ แล้วก็ nvm ซึ่งตัว nvm เนี่ย มันเป็น nvm Windows ความจริงมันก็ทำมาคล้ายๆกับ nvm ของ Mac นะครับ แต่ก็อันเนี้ยมันลงใน Windows ได้ วิธีลงก็คือไปดาวน์โหลด installer ครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ต้องโหลดเป็น น่าจะเป็น setup.zip นะครับ แล้วก็รอครับ อันนี้จังหวะนี้เนี่ยตัว Windows Terminal ผมลงเสร็จแล้วนะครับ กด install ผมกด launch ขึ้นมาดูได้นะครับ ขึ้นมายัง อันนี้พอ launch แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เสร็จแล้ว ฟีเจอร์มันผมไม่พูดถึงนะ มันเปิดแท็บใหม่ได้อะไรพวกนี้ แต่ว่าก็หลักๆก็คือมันจะทำตัวคล้ายๆกับของ Mac คือถ้ากดปุ่ม Windows ค้างแล้ว C เช่นผมอันนี้ครับ ถ้าผมลาก กด Windows ค้างแล้ว C มันจะ Copy แล้ว Windows ค้างแล้ว V มันจะ Paste ได้นะครับ ส่วนการใช้ Ctrl C Ctrl V เนี่ยมันจะกลายเป็น Break นะครับ ก็อันนี้คือเอาให้ดูนะครับ ต่อมาก็ CLS มั้งนะเคลียร์ได้ จังหวะที่ลง จังหวะนี้เมื่อกี้ผมเปิดตัว nvm setup ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด accept แล้วก็ลง เลือกตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จปุ๊บก็ which nvm ดูซิ มีไหม เดี๋ยวมาใช้ command เดียวกับ Windows ไปเนี่ยเอ้กับ Mac ไปเนี่ยไม่ใช่ nvm --version สงสัยต้องปิดแล้วเปิดใหม่ ไม่ใช่นี่สิ เมื่อกี้ลง terminal แล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ นี่ Windows Terminal นะครับ แล้วก็ nvm --version ดู คราวนี้เราลง nvm ไว้แล้วนะครับ nvm มันเป็น node environment manager นะครับ คราวนี้เราอยากได้ node เวอร์ชันอะไรเนี่ย เราก็จะพิมพ์ว่า nvm install สมมติล่าสุดเมื่อกี้เห็นเท่าที่จำได้คือ 12.17.1 นะฮะแล้วก็กด enter ทำไมไม่ไปล่ะไปดูสิ node เมื่อกี้ว่าชั้นล่าสุดคืออะไร อ๋อ .0 โทษทีครับ มันก็จะไปดาวน์โหลด node เวอร์ชัน12.17.0 มาให้ เราสามารถลงได้หลายเวอร์ชันด้วยครับ เดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อน สังเกตพอเราเลือกที่จะลง node ปุ๊บ มันก็จะลง npm ตามมาให้ด้วยเลย โอเค ตอนนี้เสร็จลงเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราพิมพ์ node -v เนี่ย มันน่าจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ว่ายังไม่มีนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย installation complete ถ้า you อยากใช้เวอร์ชันนี้นะ ให้พิมพ์ nvm use แล้วก็พิมพ์ชื่อเวอร์ชันก็เป็น nvm use 12.17.0 อย่างนี้นะครับ พอพิมพ์ use เสร็จปุ๊บ เราพิมพ์ node -v ใหม่ คราวนี้เครื่องเราก็จะมี node ใช้เวอร์ชันนี้ละ เราสามารถพิมพ์ install เวอร์ชันอื่นได้นะครับ เช่น nvm install node ไม่ใช่ มีไหม nvm list จะบอกว่าในเครื่องเรามีอะไรนะครับ ส่วน nvm ส่วน node latest นะครับ ลอง search ดู node latest เนี่ย 14.3.0 นะครับ เดี๋ยวผมลองดู 4.3.0 นะครับ มันก็จะเอาโหลดมาลงเหมือนกัน คราวนี้เราสามารถสวิชไปมาได้ เดี๋ยวลงตัวนี้เสร็จก่อนครับ คราวนี้เนี่ย พอเราลงเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าให้เรา use ตัวนี้ได้นะครับ copy มาก็ได้มา paste นะครับ มันก็จะถามกด yes ปุ๊บ คราวนี้ถ้าเรา run node -v นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ เราสามารถ nvm use 12.17.0 สลับกลับไปได้นะครับ ถ้าสลับกลับไปปุ๊บ มันก็จะแบบ node -v มันก็จะกลับมาตัวนี้นะครับ สังเกตว่าในเครื่องเราเนี่ยจะมี node กี่เวอร์ชันก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราจะ swap เนี่ย เราก็จะใช้ฟังก์ชันเนี่ยในการย้ายเวอร์ชัน node นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ dev จริงจัง แล้วก็ ในเครื่องอาจจะมี node หลายเวอร์ชันนะครับ มีโค้ดหลาย source code ซึ่งต้อง swap node ไปมานะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนใช้ Windows นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ